พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชวังบางปะอินสร้างครั้งแรกในสมัยพระเจ้าปราสาททองพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ยี่สิบสี่ แห่งกรุงศรีอยุธยาแต่พระราชวังบางปะอินที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้สร้างขึ้นอีกครั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งเวหาจำรูญมีนามตามภาษาจีนว่าเทียนเหม่งเต้ยแปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่างเป็นพระที่นั่งสองชั้นศิลปะแบบจีนภายในห้องชั้นกลางบนพระที่นั่งเป็นที่ประดิษฐานพระป้ายอยู่ในพระวิมานจีนทำด้วยไม้แกะสลักผูกลายมังกรชิงแก้ว ส่วนกระจังหน้าพระวิมานแกะสลักเป็นรูปกิเลนมีบานประตูไม้ฉลุลายสามารถเปิดปิดได้สามคู่ คู่ที่หนึ่งภายในพระวิมานด้านซ้ายประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช และพระนามาภิไธยกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายและอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิมานเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม คู่ที่สองตรงกลางประดิษฐานพระพุทธรูปในการประกอบพิธีสังเวยพระป้าย คู่ที่สามภายในพระวิมานด้านขวาประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธย สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายและอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ในพระวิมานเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลสังเวยพระป้ายในวันตรุษจีนทุกปี